A is for apple, A, apple. B is for ball, B, b, ball. C is for cat, c, c, cat. D is for doll, d, d, doll. E is for elephant, E, e, elephant. F is for fish, f, f, fish. G is for girl, g, g, girl. H is for horse, h, h, horse. I is for insect, I, I, insect. J is for juice, J, J, juice. K is for kite, K, K, kite. L is for lion, L, L, lion. M is for moon, M, M, moon. N is for nose, N, nose. O is for orange, O, O, orange. P is for pen, P, P, pen. Q is for queen, Q, Q, queen. R is for robot, R, R, robot. S is for sun, S, S, sun. T is for tomato, T, T, tomato. U is for umbrella, A, A, umbrella. V is for van, V, V, van. W is for wall, W, W, wall. X is for box, X, X, box. Y is for yo-yo, Y, Y, yo-yo. Z is for zoo, Z, Z, zoo.
สวัสดีค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะ เมื่อกี้ได้ฟังเพลง A ถึง Z กันหรือเปล่า ไหนใครออกเสียงโฟนิกส์ตามกันบ้าง เก่งมากเลยค่ะ คนที่ออกเสียงตาม ส่วนคนที่ยังไม่ได้ออกเสียงนะคะ กลับไปทบทวนด้วยนะ จะได้จำได้อ่ะวันนี้นะคะ คุณครูปุ้มจะพาเด็กๆไปรู้จักกับคำศัพท์ที่ขึ้นต้นด้วยอักษร C อยากรู้แล้วใช่ไหมคะว่ามีคำว่าอะไรบ้างถ้าเด็กๆอยากรู้ออกเสียงตามด้วยนะคะ ระหว่างที่ฟัง ถ้าพร้อมแล้วไปกันเลยค่ะ
Consonant C พยัญชนะตัว C C ออกเสียงว่า k k k Cat C A T cat cat แมว Cap C A P cap cap หมวกแก๊ป Clock C L O C K clock clock นาฬิกา Car C A R car car รถยนต์ Cake C A K E cake cake เค้ก This is a cat. This is a cat. นี่คือแมวตัวหนึ่ง This is a cap. This is a cap. นี่คือหมวกแก๊ปใบหนึ่ง This is a clock. This is a clock. นี่คือนาฬิกาเรือนหนึ่ง This is a car. This is a car. นี่คือรถคันหนึ่ง This is a cake. This is a cake. นี่คือเค้กก้อนหนึ่ง
เก่งมากเลยค่ะ สำหรับคนที่ออกเสียงตาม ทีนี้วันนี้นะคะ เราจะมีใบงานหนึ่งใบ คือใบนี้นะคะลูก อ่ะ เดี๋ยวเรามาออกเสียงคำศัพท์กันก่อนนะ แล้วคุณครูจะอธิบายให้ฟัง ออกเสียงตามเลยค่ะ
C K corn. C cl clock. C K corn. C cl clock.
ให้เด็กๆนะคะ ใบงานใบนี้ ให้เด็กๆเขียนตามรอยปะ แถวบนจะเป็นตัว C พิมพ์ใหญ่ ส่วนแถวล่างจะเป็นตัว C พิมพ์เล็กนะคะ ทีนี้มาดูคำศัพท์นะคะลูกที่รูปข้าวโพด สะกดตามคุณครูอีกหนึ่งรอบนะคะ C O R N corn ข้าวโพด อ่ะ ไปที่นาฬิกาค่ะ C L O C K clock นาฬิกา ให้เด็กๆนะคะ เขียนตามรอยประตัว C ตัวอักษรที่อยู่ด้านหน้า ส่วนบรรทัดในกรอบสี่เหลี่ยมนะคะ จะมีอยู่ 3 ช่อง ให้เด็กๆสังเกตตรงที่รูปดินสอนะคะ เริ่มต้นเขียนตรงช่องกลาง ตรงส่วนที่ดินสอชี้เลย อ่ะตัวอย่างนะคะ แบบนี้เลย เมื่อเด็กๆเขียนเสร็จนะคะ ระบายสีให้สวยๆเลย แข่งกับคุณครูเลยค่ะ ให้เด็กๆระบายสีให้สวยกว่าคุณครูเลย เมื่อเสร็จแล้วอย่าลืมส่งงานให้คุณครูด้วย แล้วก็กลับไปทบทวน ออกเสียงโฟนิกอีกครั้งหนึ่ง โอเค วันนี้ครูปุ้มลาไปก่อน แล้วเจอกันใหม่ในวันพรุ่งนี้นะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ